ค่ะ สวัสดีค่ะ มารีวิวผ้าปิดตา นี่นี่ก็เป็นซองเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยนะ นี่ตา เออ ของสิงคโปร์นะ หรือเปล่าไม่รู้ พอดีว่าน้าไปเที่ยวเลยซื้อมาให้ ที่เด็ดคือว่ามันบีบง่ายนุ่มมาก ไม่เห็น นี่ข้างในมันจะมีเป็นที่นวดตาเย็นๆนะสีฟ้า น้ำน้ำนุ่มมาก นุ่มอะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปิดตาให้ดู อ่าเห็นไหม อ่าไม่เห็นนะเนี่ย มันก็จะปิดตาได้ดีนะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงค่ะ เพราะว่าอันนี้ปิดตาอยู่ อันนี้ก็ลืมบอกนะคะ นี่เป็นสถานที่ใหม่ค่ะ คือบ้านคุณปุ้ย อยู่ในห้องนอนนะตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็จะจับตู้เสื้อผ้า จับได้ เดี๋ยวเราจะมาลองจับตู้เสื้อผ้ากัน จับได้ด้วย นี่ จับได้ จับนาฬิกา โอ้โห นาฬิกาเล็กมาก นี่ จับนาฬิกา ก็นี่นะ ก็ฝากติดตามเราด้วย งั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย